เอ็ดไม่กลัว กลัวอดด้วย คลิปนี้ท่านใดใจไม่แข็งพอ เลื่อนผ่านได้ตามอัธยาศัย สวัสดี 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 แฟนๆการ์ตูนไทย Classic ทุกท่านที่ยังไม่ผ่านทางไป และเลยไปแล้วยังแวะมา สปอย สปิริติวรีวิวการ์ตูนไทย Classic กลุ่ม Vip19 ขอบคุณพี่อาร์ตและสากลการพิมพ์ เมื่อดอกงิ้วบาน จั่วหัวมาหน้าแรก ก็พบกับเสียเจียง เสียใหญ่วัย50กว่า แต่ไฟยังร้อนรุ่มอยู่ ส่วนคุณนายของเสียน่ะเหรอ เมื่อก่อนตอนสาวๆ สวยงามอย่างกากินนารี แต่ตอนนี้เป็นผีเสื้อสมุทรไปซะแล้ว ซึ่งก็ทำให้เสียเจียงอารมณ์บ่จอย แน่นอนเมื่อน้ำพริกถ้วยเก่ามันบูด เสียก็ต้องออกมาหาหอยคงหอยแครงหอยเชอรี่กินนอกบ้าน โอ้โอ้หนูเชอรี่จ๋า ชอบก็มาออบหนูบ่อยๆสิคะ เบอร์5กาเลย แรกๆคุณนายก็ไม่ยอม แต่เสียก็ไม่สนใจ ความสุขของใครของมัน ยิ่งคุณนายมายุ่งมากๆเข้า จะโดนโละทิ้งเอาดื้อๆ ที่บ้านไม่มีใครกล้าหือกับเสีย คุณนายก็ได้แต่สาปแช่งส่งๆไป มั่วนักห้ามไม่ฟัง งั้นเป็นเอดตายไปซะ ฉันจะได้รับทรัพย์อื้อซ่า เอดไม่กลัว กลัวอดเว้ย แต่พอโดนเข้ากับตัวเองก็จ๋อยเหมือนกันทุกรายไป เพราะเสียก็มีอะไรกับสาวๆ มากหน้าหลายตา หลายอาชีพ สรรหาไปเรื่อยตามประสาคนมีตังค์ ขนาดเลือกแล้วนะ เสียยังโดนดีเข้าจนได้ เคราะห์ดีที่โดนแค่เบาๆ เฮ้ยน้องมิน่า ฉี่ทีไรถึงได้แสบ ดีนะ มันแค่น้องใน ถ้าเป็นเอดแล้วก็สีแหงแก่ จะเลิก ก็เลิกไม่ได้เพราะใจมันรัก จริงๆก็น่าเห็นใจเสียอยู่หรอก เพราะน้องๆหนูๆสมัยนี้ หน้าตาจิ้มลิ้มอกตุ้ม แถมยังแต่งตัวล่อเป้าอีกต่างหาก ใครจะไปทนไหว ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้า ตะบะแตกมาบ้างแล้วบางราย ด้วยความกลัว เสียก็เลยต้องหาสาวมาเลี้ยงไว้ เป็นสมบัติส่วนตัว จะได้ไม่ต้องผัดให้ใครชม ดังนั้นจึงสั่งลูกน้องไปจัดหามาให้ ได้ตามสเปค นี่น้องแตงโมครับ สวยสวยน่ารัก และก็เท่าแตงโมจริงๆด้วย จะแดงไหมเนาะ เงื่อนไขต่างๆก็ตกลงกันได้ไม่มีปัญหา และเสียก็หาห้องให้แตงโมอยู่อย่างดี สมกับเป็นเด็กเสีย แล้วเสียก็ได้ลิ้มรสแตงโม เนื้อแดงหวานนุ่มชุ่มลิ้นอย่างอร่อยอร่อย เวลาผ่านไปเกือบปี หลังจากอิ่มสุขอยู่พักใหญ่ แต่แล้วความสุขของเสียก็เริ่มถดถอยลงไป เมื่อเจ้านกตัวดี มันก็ขี้เกียจขันขึ้นมา อนิจจังวัฏสังขารา ขันสิ ขันไอ้งี่เง่าทรยศเหรอ ไหวไหมคะเสีย ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เสียกลุ้มใจเป็นอย่างมากจะใช้ยาก็กลัวตายคาอกไปซะอีกร่างกายก็ไม่อำนวยแต่ใจมันยังอยากอยู่ก็ได้แต่กอดจูบลูบคำ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดี แต่เป็นแบบนี้บ่อยๆเข้าโอ้ น้องแตงโมอารมณ์คงค้างเติ่งแน่ โถ น่าสงสาร และเมื่อน้องแตงโมทนไม่ไหว ก็ต้องไปหากิ๊ก รุ่นราวคราวเดียวกัน และก็ทำให้น้องแตงโมไม่ต้องเก็บกดต่อไปเพราะกิ๊กหนุ่มพาไปเที่ยวถึงสวรรค์ชั้นสูง แต่เรื่องนี้เป็นความลับ เสียไม่รู้ แต่กิ๊กหนุ่มรู้ว่าน้องแตงโมมีเสียเลี้ยงอยู่ แตงโมไม่ได้ปิดบัง แถมยังแบ่งตังค์ให้กิ๊กใช้อยู่ด้วย แต่ก็แอบกลัวเสียจะรู้เหมือนกัน แต่ทั้งสองยังลักลอบพบกันอยู่ เสียเจียงก็โดนสวมเขามาพักใหญ่ นานวันเข้าความรักก็ไม่มีในโลกจริงๆเสียก็ได้รู้ความจริง จากลูกน้องของเสียเอง วันนั้นเสียโกรธมากจึงมาสอบปากคำน้องแตงโม ซึ่งน้องแตงโมกล้าทำก็กล้ารับแต่เสียก็รับไม่ได้ต้องให้น้องแตงโมเลือก จะเลือกใครระหว่างเสียกับไอ้หนุ่มนั่น เมื่อแตงโมเลือกไม่ถูกชักแม่น้ำทั้งแปดมาพูดอ้อนขอเก็บไว้ทั้งสองคน เสียงอ้อนของหญิงสาว ทำให้เสียใหญ่หวั่นไหวและใจอ่อนในทันทีได้ยอมถอยมาหนึ่งก้าว ได้ ฉันจะไม่ตัดสินใจตอนนี้แต่เธอจะทำอะไร ก็อย่าให้มันประเจิดประเจ้อนัก ขอบคุณค่ะเสีย เสียใจกว้างมาก หนูดีใจที่เราสมานฉันท์กันได้ ยกแรกแตงโมชนะไป แล้วมาบอกกิ๊กหนุ่ม ว่าเสียรู้เรื่องแล้ว แต่ไม่พังเขายังไม่เลิกคงยังทิ้งไม่ลง โถสังขารไม่ให้แต่ใจยังอยากไม่รู้จะเห็นใจสงสารหรือสมเพชดี เสียเขาก็ยอมอ่อนข้อให้แล้วเราจึงไม่ควรไปลบหลู่เขา จ้าจ้า ต่อไปจะไม่แตะ เสียก็ยังคงมาหาเธอถึงจะทำอะไรไม่ได้เต็มที่ได้แต่สัมผัสภายนอกเท่านั้น พยายามปลุกปั้มอารมณ์ด้วยวิธีต่างๆก็ยังคอพับเหมือนเดิม ลับหลังเสียเธอกับกิ๊กก็นัดพบเพื่อความสุขกันอยู่เสมอสวาทหรือรักสามเศร้า จึงดำเนินต่อไป ยิ่งนานวัน เสียยิ่งทำใจลำบาก เหมือนปลูกต้นไม้แต่ไม่ได้กินผล แถมคนอื่นเอาไปกินซะอีก หลังจากยอมง้อมานาน คราวนี้คงต้องยอมหัก จะไม่ยอมให้คนอื่น มาขโมยแตงโมต้นไปกินอีกต่อไป จึงจะไปบอกเลิกให้รู้แล้วรู้รอด พอถึงห้องแต่แตงโมไม่อยู่ เสียเลยเข้ามาในห้องและไปยืนเล่นที่ระเบียง และเห็นแตงโมกับกิ๊กกลับมา ต้องมาทำอะไรกันแน่ๆได้การละ เสียรีบเปิดหน้าต่างแล้วออกมาล็อกห้องไว้เหมือนเดิมจากนั้นก็ปีนหน้าต่างกลับเข้าไปหาที่ซ่อนตัวสักครู่ทั้งสองก็เข้ามาในห้องหยอกล้อคลอเคลียอย่างมีความสุข และเป็นอย่างที่เสียคาดการไว้ ทั้งสองก็ได้เริ่มบทพิศวาส เสียก็ได้แอบดูบทพิศวาสอันเร่าร้อนแบบจังๆของสองหนุ่มสาว ก็รู้สึกตื่นเต้นระทึกใจ เร้าอารมณ์แบบสุดๆจนเสียมองไม่กระพริบตาไม่เฉยชาเหมือนในหนังที่ดูจนเบื่อ เมื่อเกมพิศวาสจบลงเสียก็ปรากฏตัวขึ้น เสียเข้ามาได้ไงคะประตูล็อกอยู่ เรื่องนั้นไม่สำคัญ สำคัญว่าจะทำยังไงต่อไป แล้วจะให้ทำยังไงคะ เธอสองคนไม่ต้องตกใจไป คดีพลิก คือตอนแรกเสียตั้งใจจะมาบอกเลิก แต่เปลี่ยนใจหลังจากได้ดูเกมพิศวาสอันเร่าร้อนและดันชอบขึ้นมาซะงั้นแต่ไม่ยอมเลิกกับหนูแตงโม และจะให้ทั้งสองคนคบกันต่อไปอีก แต่มีข้อแม้คือ เมื่อทั้งสองเล่นเกมพิศวาสจะต้องให้เสียอยู่ดูด้วยทุกครั้งที่เสียอยากดู แล้วจะมีทิปให้ด้วย ถ้าไม่รับก็จบกันไป ทั้งสองจึงออกมาตกลงกันที่ระเบียง เอาไง เราต้องพึ่งเขา เธอไม่อายเหรอ อาย แต่อีกหน่อยคงชิน เธอตกลงเถอะนะ ก็ได้ แต่เธอต้องบอกเขาให้ทิปฉันเยอะๆนะ ทั้งสองจึงตกลงรับข้อเสนอเสียอย่างสบายใจ ทุกอย่างไม่มีปัญหา เสียจึงได้ดูหนังสดอย่างสบายใจจนฉ่ำปอด ความสุขของใครของมัน ถ้าไม่หนักหัวใจใคร ก็ทำไปเถอะ จบแบบดอกงิ้วบานหวานฉ่ำกันไป สงสารแต่คุณนายของเสียได้แต่เปิด แต่ไม่ได้ปิด นี่คือหนึ่งจากหลายเรื่องในกลุ่ม VIP หากท่านใดสนใจอ่านเองทั้งเล่มเต็มเรื่อง สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจการ์ตูนไทย Classic มีลิงก์ติดต่อให้ใต้คลิปด้วยนะครับ หากคุณยังคิดถึงแม่ ก็กดแชร์ให้แม่อ่านด้วย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และติดตาม สุดยอดกำลังใจคือการกดไลค์ สุดยอดแห่งการให้คือการกดแชร์ สุดยอดแน่ๆแค่กดติดตาม สวัสดีครับ